รับไม่รับรับราคาโอ้ราคาเท่าไหร่บอกเลยครุฑ เก้าเหลี่ยม บอกเลยนะคะครุฑเก้าเหลี่ยมรุ่นนี้เขาทำปลอมเยอะมากไม่ใช่ว่าปลอมตอนนี้นะไม่ใช่ว่าขายดีแล้วปลอมนะไม่ใช่ว่ารับความนิยมแล้วปลอมไม่ใช่ปลอมเป็นสตังค์เหรียญหมุนเวียนสมัยก่อนสมัยนานมากแล้วอ่ะหลายคนก็คงจำได้เนาะ ปลอมจนรัฐบาลประกาศยกเลิกการใช้เหรียญรุ่นนี้ และอันนี้คือปลอมชัดเจนเลยอันนี้เป็นดีบุกนะคะเนี่ยเป็นตะกั่วหรือดีบุกอะไรประมาณนี้เบาเบาเฮ้ยจะเป็น ตะกั่วมั้ง อันนี้คือปลอมเนื้อปลอมแบบ เห็นไหมคนก็บอกว่าดูปลอมดูง่ายดูตรงหางอันนี้หางไม่คดนะคะหางตรงบล็อกก็สวยเลย ตัวหนังสือทุกอย่างทุกสิ่งสวยหมดเลยแต่เนื้อ ไม่ใช่นะคะเนื้อเป็นตะกั่วมั้งตะกั่วหรือดีบุกอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่อันเนี้ยผิดเนื้อไปเลย เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อ น่าจะเป็นอัปปาก้าเขาออกเหลือง ค่ะเขาออกเหลืองเหลืองผิดปกติไปเลยค่ะอันนี้ปลอมหมดเลยนะคะปลอม ป้านาให้10 บาทค่ะเหรียญปลอมเหรียญเก๊เนี่ยค่ะให้10 บาทให้เหรียญละ10 บาทนะคะ มีมา19 เหรียญ19 เหรียญก็ 1,900 ก็ไม่น้อยนะ เอาไปคืนกรมเขาไม่รับนะคะจะบอกให้เขาไม่รับ เหรียญปลอมไปคืนกรมกรมไม่รับนะคะรับเหรียญไว้ค่ะไม่เอาคืนมาให้เราหรอกไม่คืนเหรียญมาแต่ไม่จ่ายตังค์ เพราะถ้าคืนมาเราครอบครอง เหรียญปลอมแล้วก็กลัวด้วยเนาะ กลัวจะเป็นอันตรายกลัวจะมีความผิดอะไรเงี้ยประมาณนั้น ค่ะ นะคะเนี่ยดูง่ายๆเลยนะคะเหรียญปลอมแต่ก็อีกแหละถ้าไม่ได้ สัมผัสหลายๆเหรียญไม่ได้สัมผัสประจำ ก็จะดูยากหน่อยเมื่อก่อนแม่นาก็ดูไม่ออกหรอกค่ะเมื่อก่อนแม่นาก็แยกไม่ออกแล้วว่าเหรียญปลอมเหรียญจริงนะคะหลังๆเนี่ยคือสัมผัสบ่อยๆเข้าจับบ่อยๆเข้าก็ชินมือไปเองอะค่ะ โดยธรรมชาตินะคะของเหรียญแท้เนื้อเขาจะเป็นนิกเกิล แล้วก็บล็อกเขาก็จะ สละสลวยสวยงามคมชัด ค่ะเพราะบล็อกกระสาบเนาะ เนื้อเป็นนิกเกิลก็จะออกขาวอันนี้ค่ะปลอมเนื้อนะคะเป็นอัปปาก้าออกเหลืองแล้วก็หางครุฑ อันดับแรกที่เราดูกันใช่ไหมจะดูหางใช่ไหมหางคดเนี่ยคดบิดซ้ายบิดขวาอะไรเงี้ยบิดไปทางไหนก็ช่างอะคือคดแหละไม่ตรงนะคะนี่คือปลอมอันดับแรกอันดับสองก็ดูเนี่ยแหละเนื้อดูผิว ดูลักษณะต่างๆทั่วๆไปหลายอย่างรวมแต่บอกเลยนะคะเหรียญปลอมอ่ะมีเกิน10บล็อกเกินค่ะเนี่ยค่ะง่ายๆเลย1 2 3 4 5 6 7เอาแค่7ก่อน เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ7เหรียญเนี่ยปลอมทั้งหมด7เหรียญแต่ไม่เหมือนอ่ะ1อ่ะ2เนี่ยก็ไม่เหมือนแน่นอนใช่ไหมคะ2อันเนี้ยอ่ะก็3เนี่ยบล็อกก็ไม่เหมือนกัน4 อันนี้กับอันนี้อาจจะคล้ายกันหน่อยแต่ไม่เหมือนเห็นไหมคะ5อันนี้ผิวเหมือนนะคะแต่ลอยหมดเลยคอลอยเอวลอยเอวขาดปั๊มไม่ติดตัวก็ตัวหนังสือก็แบบเยินไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ7บล็อกนี้ไม่เหมือนเลยนะคะไม่มีเหรียญไหนเหมือนกันเลย เห็นไหมคะที่ปลอมอ่ะปลอมเกิน7บล็อกจริงๆค่ะเกิน10บล็อกนะคะ เป็นเกร็ดความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆจากป้านาถค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะขอบคุณค่ะที่รับชม